เอาวันนี้พี่บอยนะครับ เพื่อนผมนะฮะแกก็มา มาปรึกษานะ มาปรึกษาว่า อยากจะเปลี่ยนแนวนะพี่บอยใช่ไหมเปลี่ยนแนว
อืม อยากจะ
ก็
ลองหาหน้าผ้าใหม่ๆบ้าง
อืม ก็คุยกันแหละอันนี้ดึกแล้วนะที่ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว
อืม
ตีหนึ่งตีจะตีสองแล้ว
ตีสอง เออ
ก็คุยกันดึกกินข้าวกินอะไรเสร็จก็มาเอาเสื้อมาดูกัน วันนี้แกก็เอาเสื้อมา เอ่อ ทีแรกจะมาฝากผมขาย ผมก็เลยบอกว่า ก็อยากยกขายก็ขายกันเลยพี่อืมอยากเปลี่ยนแนวแล้ว
อืม
อยากเปลี่ยนเปลี่ยนทางดูบ้างเนาะ
อืม ลองดูลองดู
ก็ เสื้อดีนะ เสื้อแกดีแกเก็บมานานนะครับ บางตัวแกก็ได้มา <coughs> นานแล้ว บางวงนะ สายนูเรานะพี่บอยนะบางบางวงบางเขาเรียกอะไรอะบาง
ครับผม
บางวงไม่น่าแพง
อา
Deftones นะ
เออ
เอาจริง
<chuckles> ใช่ ใช่พี่
พี่บอยเป็นนักดนตรีพี่บอยรู้
ใช่ครับ ก่อนผมก็พอได้เล่นกีตาร์มาก่อน เมื่อก่อนชอบดนตรีเมทัลแล้วก็มาเล่นกีตาร์ ก็ ก็พอจะมีความรู้บ้าง เรื่องเรื่องวงก็รู้ว่า
อ่า
เอ้ย
Deftones มันไม่เท่าไหร่นะแต่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใช่ประมาณ
อันนี้ใคร เอฟซี
แต่เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาว่าเอาพี่
เอฟซี Deftones แต่คือถ้าเราฟังเพลงคือพวกเราอ่ะไม่ อาจจะไม่ได้ฟัง Deftones มากเท่าไหร่
อ่าเพราะว่าความชอบส่วนบุคคลบางทีไม่เหมือนกันนะ
อ่า ความชอบส่วนส่วนผมมาฟัง Korn อยู่แล้ว Disturbed Korn แต่พี่บอยก็
อ่า อืม System
System อ่า
อืม System Coal Chamber
แต่ว่า
Mudvayne ผม
Deftones มาแรงมากนะม้าพยศเราเนี่ย Deftones นะม้าพยศนะ
<chuckles>
ก็แพงไม่รู้แพง อาจจะเพราะอะไรนะพี่บอยบอกผมรวมวงใช่ไหม
อืมอืมเท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบนะแต่ไม่ไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมก็หลังๆก็
อืม ใช่
ไม่ได้ติดตามในเรื่องของข่าวสารของวงเขามาก
แต่เรื่องเสื้อเนี่ยโคตรช็อกอะเอา
อ่า
วันนี้พี่บอยเอาอะไรมาฝากมั่งเดี๋ยวผมอ่ะให้พี่บอยยกให้ดูเลย แล้วก็อธิบายคร่าวๆนะ เพราะว่าเราจะมีกรอบเวลาอยู่สิบนาที
อ่า ครับผม
อ่ะตัวแรกเลยครับพี่บอยเนี่ยที่เอามาฝากผม
ก็ คือต้องบอกก่อนผมอะก็ที่อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าผมว่าเมื่อก่อนเล่นดนตรีมาก่อนแล้วก็มีความชื่นชอบในดนตรีสายนูเมทัลนะครับก็แต่สมัยก่อนอ่ะผมก็ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่หรอกทุกวันนี้โอเคพอมีกำลังบ้างก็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 
อืม เก็บสะสมไว้เรื่อยๆเออ
ก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็ตัวแรกเลยนี้
อ่างามๆเลยแขนยาว
แขนยาว Coal Chamber
อ่า Coal Chamber ลายหน้าหลัง
ตัวเนี้ย อ่าลายมีหน้ามีหลังตัวเนี้ย
หลังทัวร์ไหมหรือชื่อเพลงพี่
อ่าตัวนี้จะเป็นหลังหลังทัวร์ครับผม
หลังทัวร์
อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยเราผมว่าก็หลายๆคนที่เล่นเสื้อก็น่าจะเคยเห็นแหละแต่ว่า
ลายหน้าแบบนี้
อ่าแต่ว่าอาจจะอาจจะเห็นแขนสั้นอ่ะบ่อย
แขนสั้นเฮ้ยแขนสั้นมีลายหลังมาผมจำไม่ได้อะ
เออ มีครับมีมีนะผมจำได้มีครับผม
มีเหมือนกันใช่ไหมพี่ ตัวนี้ก็เป็นแขนยาวเนาะ
อ่าตัวนี้เป็นแขนยาว
เป็นแขนปล่อยนะ ตัวนี้เป็นแขนยาวเป็นแขนปล่อย
อ่าใช่ อ่าตัวแรกเลย
อ่า นี่ตัวนี้ผมชอบ ผมชอบสองตัว
ส่วนนี้ตอนเอามาให้พี่อินซีดูพี่อินซีก็ชอบนะครับ เป็นวง Static X นะ ซึ่งถ้าใครตามวงเนี้ย ตอนเนี้ยนักร้องเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อ่า ซึ่งซึ่งตัวนี้ผมก็ชอบนะ
Static นะ
Static X เออตัวนี้ผม
Static
ชอบ
Static X
ชุดนี้ตัวนี้น่าจะเป็นบางทีผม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 อ่ะไม่ได้มีอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้มีสคริปต์หรืออะไรนะ บางทีอาจจะมี
สดคุยสด
ข้อเออยังคุยสดก็ตัวนี้น่าจะอยู่ในอัลบั้ม Machine นะถ้าจำไม่ผิดเป็นอืม
อืม อัลบั้มที่เท่าไหร่พี่
อ่า Machine น่าจะสองนะครับผมอ่า
สองอัลบั้มที่สองก็ Static นี่ยังจัดอยู่ใน เก้าสิบไหม เก้าสิบเลยเนาะป้ายเพราะว่าป้ายยังเป็นใจแอนอยู่
เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์
เก้าสิบเนาะอยู่ เก้าสิบปลายเนาะคงไม่ได้
ใช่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 
ไม่ได้กลางใช่ไหมไม่ใช่เก้าสิบกลาง
ใช่ครับผม
เก้าสิบปลายก็เก้าเจ็ดเก้าแปด
ปลาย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 อืม
แล้วเนาะ พอพอ Limp Bizkit
น่าจะหลังหน่อย
หลังริมก็ต้องสองพันแล้วนะเพราะริมริมก็
น่าจะหลังประมาณ
เก้าสิบเจ็ด นะ เก้าเจ็ด เก้าแปด
อ่าครับผมประมาณนั้น
เออ
ถ้าสังเกตไอ้ถ้าถ้าถ้าใครไม่รู้จักนักร้องกับหัวตั้งๆอ่ะ
นี่ ตัวนี้ขอคุยเองนะ ขอคุยตัวหนึ่ง
อ่าได้เลยครับพี่
โคตรของโคตรขี้โม้หน่อยดีกว่าโคตรของโคตรหน้าใสอ่ะแต่ตัวเมื่อกี้สภาพมันกว่านะ แต่ตัวนี้โคตรใหม่แล้วดูดูลาย
ตัวนี้เป็น Drowning Pool
ลายหน้าเดียวนะ
หน้าเดียวหน้าเดียวพี่
ป้ายใจแอน
ตัวนี้นี่
โอ้โห
ที่ผมตามมานะ ไม่ค่อยเจอ
อื้อหือดูดิ
ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอ
เนี่ยอย่างเงี้ย ผมช่วงบ้าขี่จักรยานด้วย แล้ว
ไม่ค่อยเจอ
ลายแม่งโคตร art เลยนะพี่เนาะลาย art มากชอบ
ใช่ครับ ที่ผมเอาคืนได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้จ่ายเงินแล้วนะครับตกลงกันแล้วเอาคืนที่ผมประจาน
อ๋อ เออ <laughs>
ผมประจานนะเนี่ย Drowning Pool
อืม
วงไม่ได้ no name เนาะไม่ถือว่า no name นะ
ไม่ได้โน เนไม่
แต่ว่าบ้านเรายังไม่อินเท่าไหร่ไม่อินมาก
น่าจะไปอินกับอัลบั้มปก
โชว์นี่
Sinner
โชว์ใกล้ๆ ตัวนี้ขอโชว์หน่อยอะอยากโชว์จริงๆ
อืม
ให้โชว์เดี๋ยวโชว์สองตัวเนี่ยดู
ได้ครับผม
ไม่ได้มาให้ดูทั้งหมดนะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
อ่า
อันนี้เกินๆนะ ก็พอดีนั่งคุยกับพี่บอย ก็ได้ความรู้นะ แกก็มีความรู้สายนูเยอะเนี่ยดูลายโคตร โคตรเดือดเลยนี่ตัวหนึ่งเนี่ยผมชอบสองตัว ที่เหลือผมซื้อมาขายนะ สองตัวนี้ขอเก็บไว้ก่อน เนี่ย อันเนี้ยนี่ดูลายดีครับ ลายหน้าเดียวนะ แต่ดู
สายสวยสายสวย
อือหือเท่าไหร่เนี่ยประมาณยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองยี่สิบเก้าแต่จริงเดี๋ยวนี้ผมใส่ยี่สิบสามสามสามสิบนะ
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ต้องใส่
ใช่
ใส่ขี่จักรยาน
อ่า ต่อไปก็เร็วๆไปเลยก็ นี่ก็ Static X Static X
Static อ่า
โอ้ ตัวนี้ก็คือ ส่วนตัวผมนะ ผมโคตรชอบเลย ถ้าถ้าใครที่รู้จักผมในเฟซเนี่ย บางทีก็จะรู้เลยว่าผมอาจจะชอบสายการ์ตูนที่เป็น art art กราฟิกหน่อย
อนิเมะ อันนี้ไม่อนิเมะเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเหมือน
comic
comic เนาะ
comic comic นี่จะมีจะมีชาว ถ้าถ้า
ชาวเซเวีย
ชาวเนี่ยมันเป็นชื่อเหมือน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 บริษัท
อ๋อ อ๋อ
ทำพวกการ์ตูนพวก comic แล้วเนี้ยถ้าสังเกตมันจะมีอีกวงหนึ่งที่ผมเคยเห็นที่มีโลโก้เนี้ยก็เป็น Megadeth
อืม
Megadeth นี่สกรีนหน้าหลัง
อ่า อันนี้ปาปาโรสนะที่ผมยกโชว์ไปก็ลายนางพยาบาล
ครับ
โลโก้หลังก็จะเป็นแมลงสาบเนาะ หน้าก็เป็นป้ายสกรีนสตาร์นางพยาบาลแบบนี้อ่า
โอ้นี่ใหม่มาก
สภาพเอี่ยม มาเอี่ยม ไซส์ L
ครับ
อ่ะ มาคนละตัวไปเลยยกดูเลย เพราะว่ารันหน้าผ้าให้ชมอาจจะไม่ครบนะ
ปาป้าโรสตัวนี้ก็ใหม่กิฟมีหน้ามีหลังอันนี้จะเป็นทัวร์
อ่า
ผ้าสีกรมไอ้สีเทา
ก็สายนูนะ สายนูทั้งหมด
ไทโนผมผมจะจะค่อนข้างโน
เอ่อ สายนูทั้งหมดเนี่ยลายอย่างเงี้ยผม เนี่ย อ่า อย่างเงี้ยผมก็บอกเลยนูนะ ผ้าสีกลมสวยเสื้อตำหนิน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่บอยก็เบื่อ
ผม
ไม่ใช่เบื่อดีกว่า เรียกอยากเปลี่ยนหน้าผ้าบ้างเนาะ
อยากเปลี่ยนบ้าง
เพราะแกใจจริงอ่ะ แกรู้ข้อมูลของเสื้อต่างๆเนี่ยแกเอามาฝากผม แต่ผมไม่รันให้ดูหมดนะ เนี่ยแกมาฝากผม ยี่สิบกว่าตัว <coughs> พี่บอยเนี่ย จริงๆอะผมมาปรึกษาแกบ่อยนะ เรื่องเกี่ยวกับทางด้านแนวดนตรีนะ แนวดนตรี เพราะว่าพี่บอยเขาเล่นดนตรีด้วยนะเป็นนักดนตรี
ครับ
เป็นนักร้องนะครับ ส่วนผมเนี่ย ร้องไม่เป็น เล่นไม่เป็น
อย่าอย่าเอา
ฟังอย่างเดียว
เอาว่าไม่ได้ถึงขนาดเอาแบบแค่บ้านๆดีกว่าผมบ้านๆเออแต่ว่ารู้บ้าง
<laughs> ฟังอย่างเดียว ว่า ผมก็ฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียว ผมฟังอย่างเดียว เป็นคนฟังเพลง ฟังอะไรก็ดีใจนะ พี่เขาเอาเสื้อมาฝากก็ อยากเปลี่ยนแนว เปลี่ยนสาย
อืม
หรือลองขายดูบ้าง
อืมครับ
นะผมก็ถือว่าเออ มีความรู้ทางด้านอาจจะด้านค้าขายเนาะเสื้อหรืออะไร
ครับ
พี่บอยก็เป็นมีความรู้ทางด้าน เขาเรียก แนวเพลง
สายดนตรี
สายดนตรีนะ แล้วก็เลือกเสื้อสวยๆนะ จริงๆแล้วแกเก่งนะ เลือกเสื้อลายสวยๆนะ เพราะว่าแกมีความรู้ วันนี้ก็ขอบคุณพี่บอยมากนะครับ อุตส่าห์เอาเสื้อมา
ครับผม ครับ
แบ่งปันให้ผมจริงๆอืมจริงๆเราเป็นเพื่อนกันนานแล้ว
ขอบคุณเช่นกันครับพี่ขอบคุณ
ก็ทำคลิปทำอะไรซะหน่อยเผื่อว่าใครเห็นคลิปก็ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับ วันนี้ผมอินทรีบ้านนอก เพื่อนผมใช้เฟซบอย
BoySerenca ครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมแท็กไปให้นะครับ ก็ฝากเพื่อนผมด้วยเผื่อ มีตัวไหนที่เพื่อนพี่ถูกใจ ก็ฝากสนับสนุนเพื่อนผมคนนี้ด้วย วันนี้ผมกับพี่บอย ขออนุญาตลาไปกับ
อืม
คนละตัวดีกว่า
ได้ครับพี่
อ่ะ ยกคนละตัวกับ
ตัวนี้
Drowning Pool
อันนี้อันนี้ Static X
และ Static X บ๊ายบายครับ นี่ เออ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้ย